สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดเงื่อนไข 3 ข้อในการตรวจ เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 เพจ Drama-addict ได้ชี้แจงแถลงไขเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่า เงื่อนไขในการตรวจฟรี สปสช. ขอเรียนว่ารัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการตรวจคัดกรอง ให้กับทุกคนในผืนแผ่นดินไทย ที่สงสัยว่าจะติดโควิดหรือมีอาการประวัติดังนี้ มีไข้อุณหภูมิตั้งแต่ 37.5 ขึ้นไป หรือมีอาการ โดย 14 วันมีประวัติเดินทางไป หรือมาจากประเทศที่มีการรายงานในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา สัมผัสกับผู้ติด สงสัยหรือยืนยันว่าติดโควิด ไปในสถานที่ที่มีการรวมคนจำนวนมาก เช่น ตลาดนัด ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล ขนส่งสาธารณะ ที่พบผู้ต้องสงสัยหรือยืนยันในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา ทำงานในสถานกักกัน หากไปในพื้นที่เสี่ยงแล้วไม่แน่ใจ หรือสงสัยว่าจะติด แม้ไม่มีอาการแต่สงสัย ขอให้ปรึกษาแพทย์ โดยแพทย์สามารถสั่งตรวจและเบิกกับ สปสช. ได้ สามารถเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน ทั้งในและนอกระบบประกันสุขภาพ ได้ทุกแห่งโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สอบถามเพิ่มเติมสายด่วน สปสช. 1330 ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ขอบคุณครับ